เอามาจ้าพี่น้องกินข้าวปุ้นนะจ้ากินข้าวแล้วก็ยังบ่ได้แล้วจ้าต้องกินข้าวปุ้นต่อนะจ้าสบายดีรอบค่ำๆ
บาย
ใช่ด้วยข้าวปุ้นจ้ะส่วนเจ้าภาพในยกที่3
กันแล้วกันพี่น้องจ้า จ้า
สวัสดีค่ะ
สองสาวประกาศห้าขมามา
ว้าว
เอ้า
แต่ละเพิ่งมาแล้วลงมายังบ่
แต่งอย่าง
ชูยัง
ละลายในปากเลยแบบ
อีหยัง
แน่
นู่นเจ้าเกียบแต่คุณ
มึงคือบ่ตายมึงลงน้ำกระปุ่นโอ้ยแม่ง
ไม่ได้ไม่ถูก
เดี๋ยวว่าแมงวันเขียว
นั่น
กำลังว่าจะกินแซ่บๆกับว่ายุ่นยุ่งยุกอยู่
ของจะตกมา
กินอีกถ้วยน้อยนึงพี่น้องกินปิ้งเป็ดแล้วก็จงท้องไว้ใส่กระปุ้นน้ำ ปาดมันแซ่บ
น้ำยาป้าเอา เอาไปได้ลงไป
กินให้มันแซ่บๆได้พี่ปีใหม่ไว้ถ้ากินไม่หมดแล้วเดี๋ยวโดนนะพี่โอ
หมดพี่
จะได้ก็ขอบคุณขอบคุณละลายนะพี่ปีใหม่เด้อซื้อกระปุ้นให้เนาะค่ะ กิน ซุปแซ่บแม่เป้ากันอันนี้ห้องท่องที่ซื้อกับเบิ้ลแล้วโลจ้ะ
นู่นอะไรมา
โลที่10เลย
โลที่10บ่นี่ พี่ปนาพี่ปีใหม่บอกว่า10โลมันดีลายพูดประจ้า
ขับพูดบริกินแต่เฮิงไงดิ เนาะ
กินนะเบิ้งไม่ได้เสียหรอกจ้ะ ให้เพิ่นเอาลงให้เอาบ่อนละ ประมาณโลนึงมา
เฮาหันรวมๆแล้วกินประมาณสองหนุกรวมแล้วก็คนที่
3 โล
หก
6โล
วอหกจับ
เดี๋ยว6โลเดียวโอ้
ตัวนี้ได้จับ
จะมีจับจับ
มีสอง
หนัก8
จับขึ้นมาเลยเนาะ
อันนี้สถานการณ์ด้วย3จับนี่ อันกระปุ่นพี่น้องโมเมนตังว่าว
ขอบคุณมันคือมัน
กินได้เรื่อยๆ
เสียงงามงามมือกิน
ของไผ่นี่นะ
มัน
เออเราเฮ็ดเส้นน้อยเนาะบ้านนี้นะแซ่บได้ เอาประมาณนี้เส้นน้อยไป
ถ้าชื่อคือเสียงใหญ่มือได้แล้วเอามาจากของนอกนั่น บ่แม่นขอบคุณในโลกนั้นเอง
น้อย เพื่อนที่มีความเดือดจอง
เอาอย่าง
มึงเลยสัตว์
เอา
มึงเลย
คือ จะเป็นยังแต่จะมียังหนักตื่นเต้นมีข่าวดีนะกันมาถู
บริษัทเดิม
แล้วเขาก็บริวารที่ตื่นเต้นน้ำเด้อ
คือว่า
เราให้ใกล้โตมันดิ
เฮ้ย
เราให้ใกล้โต
อยู่กันมาเท่าไรอัน2 ปีเลย
สิบ่ได้เลยบ่ขาดอกจะหาร้อยสิบ่ได้บ่
โอ้ยจะทับหมื่นแหละน่าเอ้ย ตาย
บ่มีคำตอบจากปากเซโอเบอร์จารวันจ้ะ
คำละ5 บาทบอกค่าดอก70
บ่เอาอันนั้นก็ได้เอาคำก็ได้เนาะเฮ้ย
คำบัดคืน
คำเบิดคืนบ่
คำเต็มโกย
คำติดกุยไม่ได้ เฮาก็ยังหาอยู่หากมันยังบ่มีหันดีเฮ้ย
กับข้าวทั้งปูอยู่หันดี
มึงกับทั้งปูกูตะล่อมตะแลมทั้งปูอยู่
กันอย่างนั้นโหลเนาะ
อืม
กับเงินดอกแต่งน้อง
อืม
เงินอันปูว่าอีกก็
ปูว่าฝากลูกชายเด้อว่า
ฝากลูกแน่
หาได้จังสีคืนเอาเด
ปู่ หาอ้ยู่ใช้ได้อยู่ดีๆวันดีคืนดีปู่มาบอกว่าฝากลูกชาย
ปูมาขอ เนาะเฮ้ย
อืม
ตายไปหาเด็ดสะดะ
เอาเลยเฮ้ย
จะว่าความงามเป็นเหตุกี่คอลลาเจนดันซอกซ้ำมือแล้วก็ว่างามขึ้น
คัน
กินน้ำเอื้อยกินแน่นะ
งามขึ้น
คันคัน
สิเพจบ่ขึ้น
คันตัวไปแต่ละมือ
บ่
ตัวมีของกับนางไปแห่งแล้วเฮ้ย
เธอกินอะไรสิ่งเธอคืนนะเห็นบอกทายหงกับเฮานะเพิ่น
แต่ละมือมีนู่นมีนี่ติดมือไปเอาโต
กว่าหมู่
มาเฮ้ย
อืม
ปูก็ได้หมักเหล่าก็จะว่าโอ้ปูอยากไปกินลายลาย
เฮ้ย
อืม
เฮ้ย
มาตักสีแข้งตาย
หันว่าด้านด้านกินแล้วมึงขาวแล้วมันกินเบิ่งแหน่
บอกเฮ้ย
เออ
ปูต้องมักเหล่าบ่
กินเหล้า
อ้าวเอาคือสิน
อันเฮ้ย
จ้า
ไปเที่ยวยาดองหัน
ปูเอาไปฝากได้เนาะ
อืม
ไปซื้อเราใส่ขวดหนึ่ง
โอ้ย
คือคักแล้วมันกินน้ำพลูไผ่ได้
เห็นงามๆเหมือนกันสิมาหาน้ำลูกไผ่บ่ได้บ่ปู
หนังหันหลังเนาะ
ตายมันคือมางามแต่บ่เฮ้ย
อืมตายแล้วอีน้อยอืม
ตายลูกตาย
ไปแบบเมื่อวานนี่ได้ยากกันกับพืชอยู่ภายได้
อะไรนะ ผมมียาเมื่อวานนี้มันจะกินติ่งข้าวกับบุญหัวอะไรเมื่อวานนี้
เขาแบบน้ำยุ
เขามาบอกแงม
ผู้ใด
บุญเอ
มันบอกเคยเว้านำบ่
มันก็ว่านั่นกว่า
เขายังบ่ชิน
ก็ต้องมองโลกในแง่ดีของเขาคืนเขาจะอ้าย
เขาเกินเนาะ มันต้องมองโลกนั่นนี่เนาะ
เขาบอกล้าสู่หน้าคนงาม
คนมาใหม่บ่
เอากระเทือนสีแยกในบุญเอนั่น มันก็รอนั่น
บ่เห็น
เจ้าบุญตาบ่ตรงอีกแล้ว
เอาข้อยก็เบิ่งอยู่แต่ว่าข้อยบ่เห็น
ตายตายหาจะเห็น
หาแต่เห็ดหาแต่หอนน่ะ
ชิมแล้วนี่นะ
เบิดชาวสวยแต่บ่เฮ้ย
ไม่ฉันกินกะทิอันนี้น่ะ
ปูยาตุ้ยแล้วเนาะพี่น้อง กินหลายหลาย
แน่บาทนี่พี่น้องเอ้ย
ผู้ทางโลก
อยากอยู่บาทนะ
เหนียว
เนื้อคนเดียวหายเนื้อ
เบิดแล้วเหนื่อย
โอ้ย
โหดเด้อ
ให้ซีมือนี้บ่ได้ให้กิน
เบิดแล้ว
แล้วจะมาโต
แล้วจะมาโท
ทานมาทั่ว
เหลือแต่หมักทั่ว
คนสังกะปิบ้า
บะ
ตัวอยากกินลายตัวสีตุ้ยเฮ้ย
ตุ้ยได้ข้าวปุ้นน่ะเขาบ่ให้กินหลายเด้อ
มันเป็นแป้งนะเฮ้ย
มันบ่ได้ตุ้ยมันเป็นอันตัน
ตัวเท่าไรแล้วนี่บ่เป็น8นะบอ
75 แล้ว
72 63
ดีให้มันหอด80เฮ้ย
กระเทินเนาะ
ปีกายนี่เท่าไหร่
ปีกานี่60เท่าไรเฮ้ย
64 65
ได้
แล้วปีนี้นะเท่าไหร่นะ
72 73ขึ้นมา10โลพี่น้อง
72
คือมาก้าวหน้าแท้
ตอนเป็นบ่าวน้อยเด้เท่าไหร่
ถ้าเป็นบ้านนอนมันก็
เด้ 4-50นี่เลยเหรอ
บ่ได้4-50จ้าเกิดมาแล้วมันก็ตึกๆเลย
ตุ้ย
ตอน
ช่วงเขาโรงเรียนกับอีนี่ตุ้ย
บ่เคยมีโมเมนต์
ว่าก็ว่าจ้ะ ถ้าคนสิอ้วนน่ะตั้งแต่น้อยอันนี้เว้าจริง
บ่เคยมีมอนเตะ
อืม
ไผก็ช่าง
แต่ตั้งแต่เกิด
อืม
บ่อ้วน
เอา
เอา <laughs> จะบ่
บ่อ้วนจ่อยน้อยแหลม บัดพ่อแม่เสียปุ๊บ
กินข้าวแซ่บ
ตั้งมันผุ
เอาหมายความว่าในพ่อแม่ตายก็กินข้าวแซ่
เลย บอ
<laughs> อย่าคือว่าความหมาย
บอแม่เสียแล้วมันผุบัดนี้นะ
อืม
แม่คือแม่ทิมเนื้อทิมหนังไว้ให้ประมาณนี้
ช่วงนั้น เออ
อืม
แล้วก็ใหญ่ขึ้นทั่วเพื่อแล้วก็เข้าโรงเรียนพร้อมกับอีนี่ แล้วก็ออกโรงเรียนแล้วไปจ้อยอยู่กรุงเทพ อยู่กรุงเทพแล้วนำหนัก
อ้วนตั้งแต่เมื่อเกิดเนี่ยคืออีกุ้ง
เออ
แม่อีมิ้นอ่ะ
อืม
คนหนึ่งก็คือกระปุกน้ำ
อืม
มันหอดบ่ย่างมันบริคารไหน
เออ
มันกระแดะอ่ะมันตูดอ่ะ
อืม ไปจอยอยู่
อ้วนอ้วนจนแบบ
โรงงาน น้ำหนักเหลือ57เฮ้ย
หน้ามันบีอ้วนกับอ้วนขาวเด้
อยู่หั่นนะน้ำหนัก57
ขันตั้งไว้ใช้กับโยหัน
แต่ก็ว่าสูงอันเด้เฮ้ยก็จ้อยเขาก็ว่าจ้อยโพดจ้อยโพดนั่นเด้
คนน่ะมันขี้ข้านก็คือมันคู่มือนี่แหละมันตีงโตซ่า
คนเฮา ส่วนมากมันสิอยู่กับกรรมพันธุ์ ถ้าพ่อแม่อ้วน
อันนี้จ่อยแต่ยังน้อยเนาะ
บ่อันมาเฮ็ดงานอยู่
ใช่
เฮ้ยน้องเฮานี่ทอดน่ะแต่งหน่อยมันอ้วนเด้อจนมน
เยาวราชนี่จังหวัดน้ำหนักน่ะขึ้นอยู่62 60 62น้ำหนักอยู่ประมาณนี้
คือเฮาซุมเฮาอะจอยแต่ยังน้อย
เอ้า มาเจ้าบ่โอ
บ่
มามีอ่อน
บัดมาอยู่บ้านนี่แล้วรู้สึกว่า
นี่เฮ้ยลูกอีนี่แล้ว
มันอ้วนขึ้นนะมาอยู่บ้านนะ
มาย่อมนะ
มาซะอ้อมบ่
อ้อมนะ
อ้าวมึงรู้จักชุมกูบ่
เอ้า
เขา
เว้าซื่อมันเถอะมันก็มา
มันบ่มีลูกมันเขาบ่
มีสีดาง
เขาเอาเบิดแล้ว
จักแล้วเห็นเขาผูกเสือกคอตองตองแต่
เบิดแล้วกันผูกคอ
ถ้าผูกข้อเขาจองแล้ว
เออ
มันหูนะมันมาติดสนิทใจมาแบบนี้มันไม่ได้ห้าว พี่น้องยืดยาวระบาด
อยู่แล้ว
อยู่เริ่มอยู่แล้วบ่
เบิดสามจับ
ห่วยเข่าก็กินบ่ได้นึกว่าจะกินน้อยหนึ่ง
จับที่สามเดือนนี้
โอ้กินกระปุ้นมือ เฮ็ดนะมันปกติแล้วขั้นเฮ็ดแล้วบ่ได้อยากกินได้
อืม
มือแล้วกิน
บ่แม่มันกินกับหมู่กับพวกหลายคนมันก็แฮ่งคือประมาณแซ่บ
วันนี้แต่ดีแล้วตีเนี่ยก็เป็นใจอยู่เนาะพอดีข้ามตีเนี่ยก็ได้
บ่ได้กินเฮิงเฮิงมันเฮิง
เอ้าครับ
เฮิงแล้วบ่ได้กิน แม่เมียเขาน่ะ
ผัวแพงเอาตามให้เมียกิน
กินบ่จี
ก็จะยอมกิน
กินบ่นี่เฮ้ย
อุ้ยมึงไปเอาตาเพื่อกินว่าเขาไปเธอกินตี
เอามันมีตีนอย่างนี้
กูว่าเดี๋ยวเราอยู่เป็นคู่เป็นคู่บัดอีนั่นอยู่ไปแล้วนางจมเงาเงาอยู่
บ่ มีเอา เขามากินตี
ป้อนกัน
เขามากิน
อากาศหนาวเลยเนาะอากาศหนาวแหละ
มันเฮาบ่ต้องอาบน้ำก็ได้
มันคือแฟน
แต่คือว่าเฮาน่ะอยากเป็นมากับสายลม
อย่าคือว่าบ่อยเนาะอย่าคือบ่อยพีซเมเกอร์
เจ้าเห็นหยังอยู่บ่เบาน้ำเจ้าเห็นอยู่บ่ไผนั่งแถวนี้
บ้า
เบิ่นเบิ่นเลยเฮ้ย
นกกระบะตอนหลัง เขาม่วนเลยเนาะ
เขาแห้ง ของเขาแห้งแค่4 ปีกัน
บ้านเราเปิดตูมาแล้วเฮาหมาหูเหนา
แต่ยังว่ามืออื่นมันเอามาเปิดน้ำหมูเลย
อืม
อันนี้บอกเฮ้ยมันมาบอก
จ้า
ไปเจอ
แบบเพื่อนในแกไอ้กินแม่
เอากินนะแม่
ให้มันได้ประวัติเด้อแต่ละคน
อันที่เลยแต่อันเลย
เอาแต่ละ
อืม
ที่ละเลยที่เหว
คันบริผู้หนึ่งกับว่าเพื่อนผู้หนึ่งเนาะค่ะ
กินมากับฟืน
น้ำตุ๋ยเธอพลาดนะคะ อันเธอบอกมาเข้ากับว่าเพื่อนเธอ
อืม อาจ้า
เฮ้ย
อืม
เธอควรหู
อืม
เฮ้ยสิเอาจักกัน
หาคำเบาหามาติดปากมากันเด้อ
อืม
โอ้ยซ่อมไปเนาะพี่น้องโอ้ย ข้าสิมาอยู่บ่เนาะ
มากันเขาจะมา
อันเขาบอกมาเลย
ไปครับผมมากะ งอก
งอกชอบงอก
อืม
มันใหญ่มันงอกอะไร
บอกให้ซิงี้อยู่ เธอเห็นยังงอกแบบน่ารักหรือเห็นซิงี้แต่เขาให้เขามางอกนะ
เขาบอกงอกกัน
มันก็ถือตี
มันก็ถูกตีนบ่ เจ๊ตุย เพราะว่ามากอีกแล้วเขาว่าที่ถูกตีนเพราะว่ามากอีกแล้ว
แค่กระเกินแบบ
อืม
จากนั้นจะถือตีเนอะมันหยอกตกแห้งแห้ง จะมันหยอกแห้ง
จะเป็นอยากแหง
นี่ เนาะ
บ่ได้บักแหง
ผู้ชายว่า
ไม่เสี่ยวข่อยก็เห็นผู้นี้แหละเนาะข่อยก็เห็นผู้นี้แหละ
อ้าวเราก็ปืนไปแล้ว
อืม
เราขี่รถไก่ค่ะ
แต่ก่อนนั้นแลนนี้ว่าสั่นแตกสู้ว่าสวดแลนนี้นั่น
กับมันมา
ความคือว่า
โอ้ย
เอามึงแรกกูที่ไล่กินคน
อะไรก็
ก็มึงแรกกูที่ไล่กินของมึง อืม
ว่านะ
อืมแต่บ่ได้เอาเขาไปยุดของแรกคู่เข้าไปเลยดิ
เขาก็เลยหยุด
อืม
เอากับยูบอก
เอาอยู่ละวะ ไหนพี่น้องเอ้ยเบาคนหนึ่งบ่อยู่กับว่าพื้นกันนั่นนี่แหละครับได้
เล่นตะกี้นะอย่างนี้ดัง
และเอาจิบ่อยากเลยชูว่าเป็นปอบไล่อยู่
อลีได้ยานมันยานอลี
บอแต่ว่าหมู่บอกไอมากเลยตื่นว่า
เห็นเพิ่นว่าตั้งแต่พุ่นแล้วเนาะเพิ่นว่ามาก
ตั้งแต่มันยังน้อยๆบุญพี่น้องเอ้ย
ไอ้ นั่น
บางอันนี้เป็นตาแพงเพิ่นว่ามันรอกว่าหมู่เพิ่น
ไอ อัน บอกโคล่ามาพี่มันมาเลยต้องได้คำนี้ได้พี่น้อง
อืม
ร้านชายกับเป็นใจอยู่ไหน
อืม
ร้านชายนะ
โอ้ยหัวสิเบิดบาด
เนียนลงเอ้ยย้อนลง
ผัวอยู่กรุงเทพเขาส่งเงินให้ใช้อยู่เนาะแต่ละเดือน
บ่ได้มีการติดต่อกันแล้ว
อย่าว่าส่งมาให้ซื้อคงซื้อกินท่าหนา
ก็เซ็นใบหย่าร้างให้แล้ว
เมียเฮ็ดหน้าได้ยันเมียหน้าดำ
เซ็นใบหย่ากันแล้วได้เฮ้ย
ยังว่าได้ผัวใหม่เลย ห้ามึงกูโน่กูนั่นก็ยังบ่อัปโหลดอยู่
อาจจะกลัวใหม่บ่ยาย
มโนเก่งๆกับจุมกระเทยนี่พี่น้อง
มโน
คือมโน
แต่ได้ความสุขอยู่เด้ล่ะ
กับม่วนได้หลายประเดี๋ยวลำบากใจเด้อ ฉันถูกเองผู้เดียวซะเด้อ
เถื่อนอนคืนว่า นี่นะตะกี้ความอยู่ผู้เดียวนะเคยคิดว่า เลยผัวความตะกี้นะคิดซื่อๆเลย
อืม
เนาะคิดไปแล้วต่างๆนานา
อืม
คือว่ามีความสุขมีความสุข เนาะนั่นแหละเบิดบ่
บอสให้วันเดือดบางเพิ่ง
ว่าตัวเองโลกคลิปจะหึงจะบ่ได้จำ
ตอนนั้นนะ
อ๋อ
เอออุ้ย
อุ๊ย
อืม
ปกติบ้า
เพิ่นคิดว่าเพิ่นสิงามคือตุ้ย
ว่าแล้วเป็นยังต้องเบ้ปาก
อืม
กูสิสองออกอะไรมันจะสิหนาลา
เอ๊ะจะได้จิตดาลักต้องออกตัวไหน
พูดไป เปียผมแล้วก็ไปนั่งอยู่ ไปนั่งอยู่ตีนบันได เปียผม
เบียร์เพิ่มช่องแง่บ่เฮ้ย
ช่างงาม
เอาแง่ นุ่งจีนกระโปรงเนาะเฮ้ย
นั่งไว้นั่งตากน้ำหมอกเบิดคืนเลย
นอนนอกเริ่มแล้ว นอนนอกต่อ
อ่า แต่ว่ามันหนาวว่าสินอนกอดกันเพิ่นบ่นอนนอกอีกแล้ว
บอก สิปิดแอร์
เพิ่นจะปิด
พัดลมกับบ่เปิด
ช่วงนี้บ่ได้เปิดแอร์ดีดี
เอออันนี้ได้เฮ้ยพัดลมแล้วก็บ่ได้เปิดได้กันกันเลยเออ
บ่เปิดบ่ได้เฮาหมดมันอันนั้น
พัดลมน่ะเปิด
มันหายใจบ่ออกความห้องมัน
เปิดพัดลมน่ะ
แบบมันอัพอะนะ
บ่
มันก็บ่ได้อัพ
เพื่อนใหม่ถ้านอนสั่นเทิงน่ะยอมรับเย็นอหลีพัดลมก็ต้องเปิด
อืมเดี๋ยว
ยามหนาวหนาวๆน่ะ
ไม่เฮือนน่ะเปิดเฮ้ยบ่เปิดบ่ได้คือจังว่าหายใจพื้
ถ้าห้
มันบ่มีบ่อนออก
องดินแบบนี้ถ้าบ่เปิดบ่ได้มันนี่นั่นมันหายใจนี่นะ
มันอีใดเฮ้ย
เปิดแอร์ลงต่ำๆนะผัวมากอด
มิดสิเลยมันแห่งโฮมผาจิกหัว
แหกกระทบเขา
ก็ยังมีโมเมนต์นอนห้องแอร์เด้
ไปนอนก่อนสอง
บ่
ไปแม่เปลี่ยนบรรยากาศมีละคน
อืม
โอ้ยสินอนห้องแอร์ยังนี่ซื้อเต็นท์มานอนอยู่เนาะนี่ลมเย็นกระโด
เต็นท์ยังของเพื่อนก็มีกันนอนกว่า
อือ
มึงแน่
ของเฟื่องเลย
อืม
เขาหันชวนกันกางตรงกางเต็นท์ได้น้อย
อืม
อืม
เนาะเฮ้ย
อืมก็จะเปลี่ยนบรรยากาศ
ว่านะบ่ได้ว่าคือเห็นจันท่านผู้โสดผู้บ่ได้มีลูกมีเต้าเออมีลูกอยู่
ซื้อเต็นท์น่ะก็หาเอาเต็นท์ที่มันบ่เห็นเงาข้างนอกเด้อ
บ่เฮ้ย
เห็นเฮินจังครับ
มันเป็นอีห่านี่เอาไฟไปส่องไว้บ่
ไปลักตั้งกล้องไว้น้อย
คันหนาวกับนอนกองเฟื่องเลยเฮ้ยแล้วก็ขีดกับไฟอย่างไฟพิงขังหนึ่ง
อืม อืม
ก็นั่งออกว่า แต่นอนกองเฟื่องเฮ้ยขีดกับขีดอันดังไฟขังหนึ่งเดี๋ยว
กบมันนั่งอย่างไรนะ
อืม
โอ้ย
ต้องกินนัวเนาะเฮ้ยต้องกินนัว
พี่เอง นัวแห้งบ่
บ่มันบ่ได้นวดนะมันมาคาอยู่ในคอนี่จะรออยู่
เฮามากแล้วเราสอนหยังอะเฮามากมากว่าเจ็บหน่อยเจ็บใจ
บอกก็เดี๋ยวว่ามากละคนนึง
ปาดน้ำมันก็จะเป็นน้ำแข็ง
ถ้าว่ากบก็จังซี่
อืม
บัดไม่นั่งตุยบัดแห้ง
เออมือน่ะไปโกนกบเนี่ยใส่คือเห็น
ได้โต
กบไม่ได้โต
เกิดไปโกนกบ
โอ้ยตัวเดียวนั่นแหละ
มันตัวเดียว
คนแล้วก็มา
เอามาพี่นะมา เพื่อนเอา
มื้อหน้าจังไป
เฮ้ยอีกนะ
จากมือใดเธอเอ้ยข่าวสนั่นนะมันมาหลายเจ้า
เฮ้ยแล้ว ก่อน
เฮ็ดมาหลายทงนะ
มื้ออื่นเลย หยุด
มื้อนี้นะ
มือฮือของไอ้
มื้อน่ะของเจ๊
ซุมยายทีแล้ว
ข้าม
คำ
แล้วเขาบ่ได้ซอยลาวเทื่อนี้
มือตึงปูนของมัน
มื้อนี้เราเพิ่นเป็นคน
วันที่26ในเจ๊คำ27ของเจ้าของ
มันโพดได้พี่น้อง
28ก็สิบ่ได้ฮื้อของเจ๊คำอีกแล้วบ่เฮ้ย
เนี่ยไก่
บ่นะกินบ่หมดเดี๋ยวจะมาแพงเมีย
คอยว่า
มันยังยืนยาวจนเฒ่า
คอยว่า เลี้ยงของเฮาแล้วไปต่อของไอ้ข้ามต่อแล้วยังไปต่อของไอ้เฮาอีก
เออทำแล้วกับเขาหยังเขาอันเดียวกัน
มีข้าว12น้ำ
มีข่าว12กับ2ให้
ต้องปิด
สองน่ะเขางานแต่ว่า
อืม
ได้
เกี่ยวข้ามมันปิดแล้วเชียวเลยเกี่ยวลง
เนาะพี่น้องเอ้ย
มันลงมาได้
เมื่อก็มากินข้าวอยู่ที่บ้านของไอ้สี่พี่น้อง
เจ๊คำมันลงบ่ได้
จ้ามันก็มา
จ้าซุ่มแซวแมวเป้าแล้วมื้ออื่นเนี่ย
มื้ออื่นยันซุเพิ่นบ่ได้มาเช้าเด้
จ้าสิไปทางอัมบาระสะก่อนพี่น้องจ้าหลังจากช่วงเที่ยงหรือช่วงบ่ายเขาจะได้โง่มาทางนี้จ้านะ
ตอนนี้ค่ะ
จ้าส่วนเฮาก็สิได้ไปปั้นข้าวไอ้เน่า
จ๊ะ
กะสีคำๆเราจะสิมา
ผลว่าอีเวนต์คือตัวลายเนาะเฮ้ย
อีเวนหลายอยู่สอง
อีเวนต์ลายลีลอ
ช่วงนี้เร่งเฮ้ยช่วงนี้
เล็งเอามันเล็งได้ทรงนี้
เร่ง
เนาะไปพี่น้องติดตามคลิปหน้ากันแล้วกันพี่น้องจ้า
แต่ว่าคลิปนั้นบ่ได้เร่ง
สบายดี
สบายดีจ้า
แต่ว่าคลิปมันซิวๆแล้วตอนนี้มันบ่ขึ้นบ่เอ้ยละ